สวัสดีครับทุกท่านฮะสวัสดี FC ทุกคนนะ ที่แวะเวียน เข้ามารับชมฮะ แอดต่อสูตรหวยแฟนเพจนะครับ มาดูแนวทางลาวพัฒนากันครับเพื่อนๆนะ แนวทางลาวพัฒนาวัน นี้ฮะเพื่อนๆนะก็ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสมาชิกทุกคนนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันฮะแล้วก็ ฝากกดติดตาม YouTube แอดต่อ ตำราพารวยด้วยก็แล้วกันฮะสมาชิกนะ เรามาดูในส่วนของ ลาวพัฒนาฮะสมาชิกนะ ดู ลาวพัฒนาวันนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะสมาชิก นะครับของเก่าก็หลุดไปก็ขออภัยด้วยก็แล้วกัน มาดูฮะลาวพัฒนา วันนี้ครับ จับคู่ฮะสมาชิกนะหลักสิบนะฮะเพื่อนๆนะ หลักสิบนะไม่ใช่หลักสิบสิครับมาดูหลักหน่วยกันก่อนฮะเพื่อนๆนะ หลักหน่วยฮะ หลักสิบนะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยฮะได้ จะได้ทั้งหมด12ชุดด้วยกันนะหลักหน่วยครับหลักสิบ <laughs> หลักสิบนะ2 2 2 2ฮะ ตัวที่2หลักสิบได้เลข3ครับ หลักสิบตัวที่3นะครับได้เลข4อ่ะ ส่วนนี้จะใช้หลักสิบ4ตัวฮะหลักสิบ4ตัวหลักหน่วย4ตัวเหมือนกันนะสมาชิกนะ สูตรละ4ตัวฮะสมาชิกนะ4 4 16ได้16ชุด นะ16ชุดด้วยกันเดี๋ยวแอดมาคัดเด่นให้นะเพื่อนๆนะ ดูให้จบคลิปนะครับเพื่อนๆนะจะได้เข้าใจกัน นะครับนะ ในส่วนสูตรหลักหน่วยฮะสมาชิกได้มาแล้วนะก็คือ ได้7นะครับ7 9 2 3 7 9 2 3 7 9 2 3 7 9 2 3นะ4 4 16 16ชุดด้วยกันฮะสมาชิกนะ ใน16ชุดนี้ฮะเดี๋ยวมาคัดเด่นฮะให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ มาดูตัวเด่นฮะเพื่อนๆนะตัวเด่นนะมีตัวใดบ้างนะมาดูกันนะ ชุดเด่นนะครับนะ ที่เรา ได้มานะครับนะก็ มี22นะครับ29 27นะครับ23 1 2 3 4 5 แอดให้ เนี่ยเด่นอยู่ในตรงนี้ฮะเพื่อนๆ นะ นะครับนะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันฮะเพื่อนๆ นะ 6 ชุด ใครว่าเยอะนะ ใครเห็นต่างก็ว่าไม่ว่ากันนะ แอดให้วิ่งนะครับ สมาชิกนะ แอดให้วิ่ง 3 รูด 2 ครับนะ ให้เป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับ สมาชิกนะ ลาวพัฒนานะครับ ย้ำให้เพื่อนๆ นะ ก็มีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันที่เด่นนะฮะ 27 29 22 23 32 42 62 ให้เป็นแนวทางว่ากันไปตามนี้ฮะเพื่อนๆ ขอท่านโชคดีครับ